การบริหารส่วนตำบลสะเมิงเหนือครับ
หมายเลขสองค่ะ น้องไอซ์ นางสาวภัทรพรรัตนประดิษฐ์ จากเทศบาลตำบลเสมิงใต้ค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขสามครับน้องเกรซนางสาวทิตินาถหลวงราชเทศบาลตำบลสะเมิงใต้ส่งเข้าประกวดครับ
ลำดับถัดไปหมายเลขสี่ค่ะ น้องไมมิน นางสาวนิชนันพิษสวัย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาบส่งเข้าประกวดค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขห้าน้องนานะนางสาวนาตาลีสุกีอุระครับ
หมายเลขหกค่ะ น้องปอปลา นางสาวนัชชาสุรินทร์รังสี เทศบาลตำบลเสมิงใต้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขเจ็ดครับน้องมิวนางสาวเอมิกาปะดีตำบลสะเมิงเหนือส่งเข้าประกวดครับ
ลำดับถัดไปน้องนุ่น นางสาวธิติการอุตตมติง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่สาบส่งเข้าประกวดค่ะ
และถัดมาครับหมายเลขเก้าน้องทรายนางสาวพิชยาพรอัตโนปกครองอำเภอสะเมิงส่งเข้าประกวดครับ
และหมายเลขสิบ น้องนี นางสาวสาธินีย่านเจริญกิจ โรงพยาบาลเสมิงส่งเข้าประกวดค่ะ
ในช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับจะได้ให้สิบสาวงามของเรานะครับเดินไปประจำจุดนะครับผมที่ได้มีเครื่องหมายไว้นะครับเพื่อให้คณะกรรมการรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยนโฉมความสวยงามของเราในค่ำคืนนี้พร้อมกับรับพวงมาลัยและดอกกุหลาบจากท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ซึ่งในรอบที่สองของการประกวดนี้นะคะ เราจะตัดสินด้วยคะแนนนะคะ สิบ คะแนนค่ะ เป็นเรื่องของความสวยงามนะคะ และบุคลิกภาพอีก สิบ คะแนนรวมเป็น ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ มอบรางวัลหรือว่าให้กำลังใจสาวงามของเรานะคะ เรียนเชิญท่านได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ในระหว่างที่คณะกรรมการของเราค่ะกำลังลงคะแนนนั่นเองค่ะ
ในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อพวงมาลัยและดอกกุหลาบแล้วสามารถนำมามอบให้สาวงามของเราได้เลยนะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะมอบพวงมาลัยและดอกกุหลาบให้กับสาวงามของเราเรียนเชิญบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับผมเพราะว่าเราได้เห็นนะครับผมกำลังใจดีๆนะครับจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมชาวอำเภอสะเมิงนะครับที่มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับสิบสาวงามของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ซึ่งในรอบนี้นะคะเราจะคัดเลือกสาวงามนะคะ ห้า คนจากทั้งหมด สิบ คนนะคะ เพื่อเข้าไปในรอบที่ สาม เป็นรอบของการตอบคำถามค่ะ เรียกได้ว่าสาวงามของเรานะคะ นอกจากจะต้องมีบุคลิกภาพที่สวยสดงดงามแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวแทนนะคะ อีกหนึ่งกระบอกเสียงสำคัญของเราชาวอำเภอสะเมิง ที่จะปรากฏสู่สายตาของประชาชนภายนอกนะคะ
ครับผมนี่ก็เป็น สิบ สาวงามนะครับผมของการประกวดธิดาสตรอเบอรี่และของดีอำเภอสะเมิงครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราในค่ำคืนนี้นั่นเองครับ